Welcome to kot green Channel ย่าวันนี้เรามาอยู่กันที่หลังบ้านของเราเองที่เพิ่งซื้อไปเมื่อวาน36 ล้านบาทอะไร
กูเมื่อกี้ก้มไปญาติทิมตา
อุ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรเนี่ย
ฮะ
เฮ้ยมีสักคำว่าพลอยด้วยว่า
ไอ้แปะมันเขียนให้
จริงเหรอโอ้ยรักพลอยเนี่ย
ไอ้แปะมันแอบมาเขียนไม่ได้เขียนเองเลย
โอเคมาทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปเข้าป่าลึกที่ซื้อไว้ 36 ล้าน
ซื้อไว้ด้วย จริงปะนี่
แล้วเมื่อกี้เหมือนมีเสียงแบบไม้ไผ่เป็นสีกันเงี้ยเอียดเอียดเอียดอย่างเงี้ยเหมือนแมงบินข้างหูเลยโคตรหลอน
เหมือนแมงตัวใหญ่เป็นแบบ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
โอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปข้างในเลยดีกว่า
ไป
มันจะมีอะไร
แล้ว
ไม่มีอะไรหรอกไป มาทุกคนตอนนี้เรามาถึงกลางป่าลึกแล้วนะเฮ้ยไปไหนกันหมดล่ะ
โอ้ นี่ไงมาแล้ว
เฮ้ยตอนนี้เราไม่มีอาหารเว้ยแต่ว่าตรงจุดหมายที่เราจะไปอ่ะมันมีอาหารให้มันเป็น airdrop 3กล่อง
ใช่เหรอ
แต่ว่าระหว่างทางที่เราเดินไปอีกสักประมาณ 3-4 กิโลเนี่ยมันจะมีกุญแจ drop
กี่กิโลนะ
3-4 กิโล
โอ้โห
มันจะมีกุญแจดอกหนึ่ง drop เอาไว้เพื่อเอาไปเปิด airdrop ใน airdrop มันจะมีทั้งน้ำมีทั้งเสบียงมีอาหารหมดเลยเว้ย
แล้วเราก็ต้องทำกับข้าวเองใช่ไหม
ก็ทำเองสิ
อ้าวเหรอเรานึกว่าจะมีกับข้าวให้กินหน้าผาเลย
เฮ้ยไม่มีเราต้องทำเอง ไปโอเคเดี๋ยวเราเริ่มภารกิจตามหากุญแจดอกนั้นกันเลยดีกว่าไอ้ปื๊ดมองทางนั้นนะเล้งมองทางนี้นะ
ได้เลย
เดี๋ยวพี่จะมองตรงกลาง เฮ้ยมีขวดน้ำอ่ะใช้ได้ไหมเนี่ย ไม่น่าใช้ได้ นี่ตรงไหนวะ เฮ้ย เร็ว จะเจอยังไงวะเนี่ยป่ามันลึกขนาดเนี้ยรกก็รก ฮะ
นี่ปะเนี่ย
เจอเหรอ
ใช่นี่ปะเนี่ยเนี่ยกุญแจเนี่ยตกอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยใช่ใช่ ใช่มั้งไม่รู้
เอ้ย
เราเจอกุญแจแล้วที่จะไข airdrop ของเราเรารอดตายเลยเว้ยคืนนี้เรามีของกินแล้ว
เฮ้
ไปเดี๋ยวเราเดินต่อไปจะถึงจุดหมายของเราดีกว่ามันจะมีงูออกมาไหมวะเนี่ยเฮ้ยตกไปนี่คือตายเลยมั้งนี่
ย
ดูดิ
ตกไปนี่กูเป็นลูกทาซานได้เลยนะเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มันจะถึงเนี่ย
ไม่ต้องห่วงอีกนิดเดียวเท่านั้นแหละเราก็ได้มาไกลเหมือนกันแล้วนะมาได้เปล่าข้างหลัง
โอ้ย
ได้ครับ
พี่ก๊อตทางมันเป็นอย่างนี้แล้วจะไปยังไงอ่ะ
เออว่ะโหมันเป็นหินอย่างนี้เลยเนาะ
ทางนี้วะ ตรงนี้เปล่าเฮ้ยนั่นไงเจอที่โล่งแล้ว
ระวังกันด้วยนะ
มาทำอะไรวะเนี่ย
ขอพักก่อนเนี่ย
A few moments later.
โอ้ยปื๊ดนำไปเลย
ได้นะงั้นปื๊ดจะนำเองตามมานี่นะ
โอ้ดีมากเลี้ยงไปก่อนเลย
โอเคโอ้โหให้ตัวเล็กน้อยให้ตัวเล็กๆเนี่ยนะไปก่อน
เฮ้ย
ฮะ
พี่ก๊อตใช่ปะเนี่ย
เฮ้ย เล้ง
เฮ้
ใช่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 
ย
เฮ้ยเราเจอกล่องแล้วเว้ย
ใช่ โอ้เฮ้ยพี่ก๊อตระวังหลุมนะ
ฮะ โอเคโอเค
สถานที่เรารอคอยก็มัน โอ้ยกูจะร้องไห้ ถึงแล้วทุกคนถึงแล้วทุกคน
โอ้ airdrop ของพวกเรา
อุ้ยอย่าบอกนะเราผ่านตรงนั้นกันมา โคตรลึกอะเราเดินขึ้นมา
เชี่ยโคตรสวย สวยมาก
โคตรไกล โอเคทุกคน เราจะมาเปิดกล่อง AirDrop กัน
โอ้โหเปิดเลยเปิดเลย
อ่ะ กล่องแรกยกให้แกเปิด
เอา เปิด
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ผมขอให้มีพิซซ่า อยากกินตอนนี้หิวมาก มาแล้ว
มีอะไร
มาเร็วก็มาดู อ้าว
ยกดึงออก
อุ้ยมีข้าวด้วย
อย่างแรกเราได้ข้าวสวยทุกคน อันนี้คือกล่องอะไรวะ มันมีเสียง
ทำไมมันเอาออกยากจังอะ
โอ้
โอ้คืออะไรอ่ะ
ฉลาดสักที
กูโง่มาตั้งนานแล้ว
มีอะไรมาดู ช่วยฮะ
ฮะ
แก้วกับรสดี
เราจะทำรสดีช็อตเหรอ
ไม่ใช่
กินคนละช็อตอย่างนี้เหรอ
โอเค โอเคมาอันนี้เป็นแก้วกับรสดีนะเดี๋ยวเรามาดูกล่องที่2กันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง3 2 1 ทำทำอะไรวะเนี่ยมี
โอ้ยอันนี้เยอะเลย
ผัก
ผักกาดใบมะกรูดผักชีพริก ทำอะไรวะ
ต้นหอมเหรอนั่นมีอีก ใช่ไหมต้นหอมใช่ไหมต้นหอม
ต้นหอมต้นหอมต้นหอม แล้วก็มีพวกน้ำนะครับทุกคนเป็นพวกน้ำเปล่าแล้วก็เป็นพวกเป๊ปซี่
โค้ก
โค้ก อุ้ย
โอ้ของแรง โอ้
และ item ว่าโอ้ปลาแซลมอน
แซลมอน
ของชอบ
เดี๋ยวนะนมกล่องเหรออ๋อ
กะท
กะทิ
ิ
กะทินะทุกคน
แล้วพี่ก๊อตน้ำนี้ขอกินก่อนได้ไหม
เอากินก่อนเลย เล้งหิวน้ำไหม
หิวมาก
อ่ะกินก่อนเลย
อ่ะพี่ก๊อตฝากถือหน่อย
ได้
เจ๊
กล่องที่3
งั้นเดี๋ยวพี่ก๊อตขอเปิดได้ไหมพร้อมยังทุกคน
พร้อมแล้ว
มา
ตาบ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 
มีซาวด้วยเหรอ
เขียง
อ๋อเครื่องทำ
เขียงอันนี้อะไรอ่ะ
ปิ้งซาลาเปา
ไว้
หนึ่ง
โอ้ยมีฝาด้วยมีฝาให้ด้วยมีทิชชู่ทุกคนแป้งข้าวเจ้ามีพริกแกงเผ็ดด้วย
นึกถึงตอนนั้นเลย
ต้องไปสุสานนะพริกแกงเผ็ดเรือน้ำตาลไปอ่ะ มีถ้วยพลาสติกช้อนพลาสติกเตาแก๊สแล้วก็มีน้ำปลาทุกคนอันนี้มีถุงขยะนะแล้วในถุงนี้ มีกระป๋องแก๊ส
เฮ้ยนี่ มี
เช
โอ
ฟ
โอ้โหของครัวครบเลย
้
แล้วก็มีนี่ทุกคนมีกระทะอันนี้คืออะไรอ่ะ
จะทำอะไรกิน
น้ำตาลแล้วก็มีพริกแกงอุ้ยพริกแกงเขาให้มาใหญ่อย่างเลยใหญ่
หลายอย่าง
มีพริกแกงพะแนงนะทุกคนพริกแกงเผ็ดพริกแกงเขียวหวานอันนี้ก็พริกแกงนี่ถุงใหญ่กว่าอีกอ่ะ
วันนี้เมนูเราพริกแกงงั้นเหรอ
เออทำไมมีแต่พริกแกงวะ
แล้วนี่มาเกี่ยวอะไรกับพริกแกง
เราอยู่ในป่าลึกไง
อ๋อ
เออเราต้องเอามาฉีดยุง
เอาหมดแล้วนี่
เดี๋ยวนะ หมดแล้วเหรอใช่แค่นี้ ทุกคนคิดว่าเราจะทำอะไร
พริกแกงอย่างนี้ก็ต้องแกงเขียวหวานไหมมีแกงเขียวหวานด้วย
แกงเขียวหวานเราเคยทำไปแล้วไงพะแนงไหม
พะแนงก็เคยทำไปแล้ว
พะแนงยังไม่เคย
ฮะแล้วที่เราไปอยู่ในนั้นสุสานจีนแล้วเราทำอะไรอ๋อแกงเผ็ดเหรอ
อันนั้นแกงเผ็ด แต่เราเลือกน้ำตาลไปไงแต่ว่าที่เนี้ยมันมีพริกแกงพะแนงมาผักครบ
แต่ว่าพริกแกงมันจะเข้ากับแซลมอนเหรอพี่
ใครไปส่ง airdrop มาให้กูเนี่ย
เออมีเครื่องบินไปแล้วเห็น
เอาไงดีวะ
โอ้
20 minutes later.
พี่
ว่า
คิดเอายังอ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ถามไอ้เล้งดิ เล้ง นอนเลยเหรอ ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะ
มันเดินมาตั้งไกลเหนื่อย
โอ้โหเฮ้ยคิดออกยังจะทำอะไรดีอ่ะ
ไม่ออกเลยตื้อตื้อ
เดี๋ยวนะ คือของตอนเนี้ยเรามีทั้งซาซิมิมีพริกมีพวกผักมันยังมีแป้งข้าวเจ้าอีกอะจริงๆส่วนผสมพวกเนี้ยมันสามารถเอาไปทำห่อหมกได้เว้ยแต่แค่เราไม่มีไข่
นั่นน่ะดิ
หรือว่า
มีแก๊ปไปเนี่ย
ใส่ข้าวสวยแทนไข่
ฮะ
ฮะ
ข้าวสวยแทนไข่เลยนะพี่ก๊อต
มันจะเข้าเหรอมันจะได้เหรอพี่ก๊อฟ
ที่ไหนใครเขาทำกันล่ะ
อ้าว ไม่ลองไม่รู้มาช่อง kot green ทั้งทีกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไปกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็โยนทิ้งไป
ยังมีน้ำนะข้างบนเนี่ย
เออว่ะ
ปล่อยไหลลงข้างล่างเลย
โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาทำห่อหมกที่ไม่ใช้ไข่กัน
ไปดิ
ได้ดิไปห่อหมกปลาแซลมอนไม่ใช้ไข่ by kot green ที่ได้เมนูมาจากสวรรค์ บนฟากฟ้า อันนี้คือชื่อเมนู
ชื่อเมนู
โอเคทุกคนไปลุยกันเล
ไป
ย
ไม่เชื่อใจพี่ก๊อตเลยอะ
อีลิงเลวไม่เดี๋ยวฉันน่าจะชิมก่อนไง โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาแบ่งหน้าที่การทำอาหารกันเดี๋ยวเราจะให้เล้งไปไหนเล้งมานี่ไปไหน จะไปไหน
หนีหน้าที่
ไม่ได้มาหั่นปลาแซลมอนให้หน่อยเอาเป็นลูกเต๋าขนาดครึ่งเซนติเมตร.43574
อ๋อ
ทำไม่ได้เหรอแค่นี้ทำไม่ได้เหรอ
.43
43574
574
เซนติเมตร
หมอเบอร์โทรเขาแหละ
อุ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเด็กมันก็โทรจริงๆหรอกโอเคฝากหั่นให้ด้วยนะแล้วก็ฝากหั่นพวกผักโหระพาเด็ดแล้วก็ต้นหอมผักซอย
โอเคได้เลย ซอยใช่ไหม
ใช่แล้วโอเคเปิด แจกน้ำให้ทุกคน
แจกน้ำเหรอ
ใช่
หน้าที่มีแค่นั้นอ่ะ
เออ ให้แค่นั้นแหละมันมีเป๊ปซี่4
เอ้ย
ขวดใช่ไหมในนั้น
ได้เลย
โอเค มาแต่ของพี่จะทำพริกแกงตรงนี้มันยังไม่เดือดดีเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราใส่พริกแกงลงไปก่อนเลยดีกว่าอี
น้ำอยู่นี่
ขนาดมากทุกคนกะหลิวไม่มี
ตะหลิวไม่มี
รายการชื่อครัวเลยนะ
ก็กินกับครัวชิบหาย <laughs> โอ้ยเราเจอน้องด้วย น้องหิวข้าวใช่ไหม โอเคทุกคนตอนนี้มันเดือดแล้วซึ่งเรารอจนมืดอ่ะ <laughs> เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราปรุงเครื่องปรุงไปแล้วเป็นน้ำปลากับน้ำตาลเดี๋ยวขอชิมก่อนนะ เพิ่มกะทิอีกนิดนึง แล้วเดี๋ยวพอตรงเนี้ยสุกเรียบร้อยแล้วอ่ะเราจะใส่ผักลงไปเว้ยแล้วก็ใส่ปลาแซลมอนแล้วเราจะเอาไปใส่แก้วตัวนี้ได้ทั้งหมด7แก้วแล้วเราจะเอาไปนึ่งต่อมันจะคล้ายๆคล้ายหมกก็ไม่ใช่หมกว่ะเล้ง <laughs> มันจะเป็นหมกให้ไหมวะ
ไม่รู้ว่าพี่ก๊อตแต่นี่หั่นก็คือหั่นแซลมอนคืนแล้ว
แซลมอนหั่นได้เยอะยังอ่ะ
นี่ไงตอนนี้แซลมอนหั่นได้ขนาดนี้แล้ว
อุ้ยก็เยอะแล้วนะนี่
ใช่เป็นหั่นเป็นเต๋า
เฮ้ยจริงๆอันนี้เยอะแล้วอันนี้หั่นกินเล่น
ได้แล้วใช่ไหม หั่นกินเล่นได้ใช่ไหม โอ้ยคำเบลเลอร์เลย
ใกล้สุกแล้ว รสชาติได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะลงผักลงไป โอเคทุกคนตอนนี้เราจะใส่ไข่ทิพย์ลงไปแล้ว
ดูว่ามันจะ
โอ้พระเจ้า
โอ้
มันจะคล้ายๆข้าวผัดนี่แหละแต่ว่าหน้าตามันจะออกคล้ายๆห่อหมกเอ้ยต้องเชื่อใจก๊อตดิ
จอร์จ มันยอดมาก
ไม่มีใครเชื่อใจเลยเหรอ
ก็ต้องเชื่อใจอยู่แล้วแม่ครัว HI-END ทำอะไรก็อร่อย
เดี๋ยวนะเราต้องคลุกข้าวก่อนเว้ยแต่หอมมากขาดแค่ตะหลิวนี่แหละ
ช้อนก็อ่อนเหลือเกิน
A few moments later.
โอเคทุกคนตอนนี้ข้าวคลุกกับพริกแกงของเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปลาแซลมอนลงไป โอ้ my god
เมนูอะไรนะ
ห่อหมกทิพย์ปลาแซลมอนที่ไม่ใช้ไข่โดยได้รับการการันตีจาก
ปักฟ้าสวรรค์เหรอ
<laughs>
ชื่อยาวเหลือเกิน
โอ้ยตอนนี้เราคลุกปลาแซลมอนได้แล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะมาตักใส่แก้วช็อตอันนี้เรามีทั้งหมด7แก้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าข้างบนอีกด้วยกะทิ คอยดู โอเคทุกคนตอนนี้เราเตรียมไหนวะข้าว <laughs> ข้าวหายนี่เราเตรียมข้าวตรงนี้เตรียมนึ่งเสร็จแล้วเรียบร้อยแต่ว่าเรายังไม่เสร็จตอนนี้ เราจะมาแต่งหน้าข้าวกันก่อนโดยใช้กะทิผสมกับแป้งข้าวเจ้า ของแต่งหน้าเราพร้อมแล้วจะเป็นตัวนี้กะทิแป้งข้าวเจ้าโอ้โหข้นมากใช่ใช่ใช่
มาแล้วค่ะ
ค่อยๆวางนะค่อยๆวางนะมันร้อนมันร้อน
โอเค
แล้วก็เอาใบ
อ๋อ
พริกพริก หยอดลงไป ข้นจ้าด หน้าตาเหมือนห่อหมกยังวะ
ก็เกือบคลายนะ
ใส่พริกก็เหมือนเลย
ใช่ไหมใช่ไหม เห็นไหมบอกแล้วมันต้องรอดดี พริกมา เป็นไงเหมือนไหม
โอ้เหมือนอยู่นะ
โคตรฉ่ำเป็นไง
สวยเลยอ่ะพอจัดเสร็จอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราตรงนี้เราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนึ่งไว้ก่อนให้ตัวแป้งกับกะทิด้านบนมันสุก โอเคทุกคนตอนนี้ฉันว่ามันสุกแล้วเราเปิดดูเลยดีกว่ามาทุกคนดูใกล้ๆ
หรอ
ร้อน
ก็รู้อยู่ว่ามัน
มีทิชชู่ไหมอ่ะ
นี่ไง
จับให้หน่อย
ว้าว
เป็นไงโอ้โหนะ หอมแบบหอมเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะแก้วมันร้อนมากเลยอ่ะ
โคตรหอม
แล้วจะกินกันยังไง
<laughs> ลืมคิด
ก็ตักอย่างนี้เลยไม่ได้หรอ
ปิดเตาก่อนไหม
จริงเหรอ
ปิดเตาก่อนให้มันแบบเย็นๆหน่อย
อ๋อเออใช่ลองปิดเตาก่อน
แตกเลย
เย้สาวแตกเนี่ยเขารู้หมด
โอ๊ย
โอเคมาทุกคนเรามานั่งกินกันน่ากินเนอะดูดิโคตรน่ารักเลยอ่ะโอ้กินปลาแซลมอนแบบตีขึ้นมาเลยแก้วไหนหน้าที่ปลาแซลมอนมันเยอะๆโอเคมาทุกคนแต่เมนู
เรียกได้ด้วยเหรอ
ห่อหมกที่ไม่ใส่ไข่ใส่ข้าวแทนจากฟากฟ้าที่อยู่ใน AirDrop ของพวกเรากัน
กูจะได้กินเอ้
จอนเน่
มันจะเป็นยังไงวะเนี่ยอุ้ยแต่ว่าตักลงมามันนุ่มมากเลยนะ คือเหมือนห่อหมกเลย
อุ้ย
พี่ก๊อต อร่อยมาก
หอม
อร่อยมากโคตรอร่อย
เดี๋ยวนะแล้วปลาแซลมอนอยู่ไหน
มันเละเข้าแบบข้าวแล้วเหรอ
เฮ้ยเจอแล้วอ่ะเจอแซลมอนแล้ว
อ๋อนี่ไงแซลมอน
เฮ้ยอร่อยเลยนะไม่แย่เลยนะ
โคตรทำอ่ะ
เกินคาดมาก อันนี้ก็กินอย่างเดียว
ติดหนวดติดอะไรกูเกลี้ยงหมดละ
อร่อยอ่ะกินพริกแกงเหรอโคตรถึงแต่แรกไม่คิดเลยเนี่ยว่าจะทำได้
ก็กินสักอย่างเหรอเนาะ
เฮ้ยเลี้ยงหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
โอ้โห มันนั่งกินเหมือนแบบ ไม่ได้กินข้าวมาหลายปีแล้ว <laughs> ดูแบบยาจกมากเลย
มันลำบากไงมือนึงก็ต้องแบบแหกปากแล้วก็แบบยัดไม่สามารถถืออย่างนี้ได้ แล้วทีนี้ถ้าเรากินอิ่มแล้วเราจะเดินกลับไป3 กิโลเหรอ
เออว่าเราเลี้ยวเข้ามา3 กิโลแล้วเนี่ย
ก็ต้องเดินกลับไปแล้วจำทางได้ไหมพี่
เราจะขน airdrop ลงมา3 กิโลเหรอ โอ้
เอา AirDrop ไว้นี่ได้ไหมอ่ะ
น่าก็ทิ้งไว้นี่ก่อนก็ได้ตอนเช้า
โอเคเดี๋ยวเช้าค่อยมาเก็บเดี๋ยววันนี้เรากินข้าวเอาแรงก่อนเพื่อที่จะเดินทางกลับกันเขาบอกว่าเอาคืนอ่ะมันอันตรายมากลองดูข้างๆดิ ป่าทึบแบบทึบโคตรๆ ขากลับต้องเดินจับมือกันนะเนี่ยเดี๋ยวหลง ขนลุก
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำ
เป็นไง
<laughs> โอเค มาตอนนี้เรากินกันแบบโอ้โหหมดเกลี้ยงเลยน้ำก็หมดเกลี้ยงเลยเดี๋ยวเราจะเก็บของของพวกเรากลับไปให้หมดแล้วก็จะเอาอุ้ยลมแรงเลยอ่ะโอ้ my god
ฟ้ามืดคลำ แสงสลัว
เพลงอะไรวะ โอเคทุกคนตอนนี้เรากินกันอิ่มแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบกลับกันแล้วเว้ยทุกคนเพราะว่าในเนี้ยมันเป็นป่าแบบลึกมากๆ3 กิโลที่เราจะเดินกลับตอนเราเดินมาเป็นชั่วโมงเลยใช่ปะ
ใช่
ใช่ไหมชั่วโมงกว่าๆโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บของพวกเรากลับนะแล้วก็จะเอา airdrop เก็บไว้ที่นี่ใครจะมาเอาก็เอาไป <laughs> โอเคทุกคนถ้า วิวมากอ่ะมันเหมือนตรงนี้เป็นหน้าผา โอเคทุกคนถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้กับช่อง KOT GREEN ด้วยแล้วก็ฝากช่อง mr.pued ด้วยนะช่องบอสเยลโล่ maypink นะ magalong แล้วก็ช่องoaujun hi-end แล้วก็เร็วๆนี้นะจะมีช่องมิสเตอร์แปะเข้ามาเป็นมือซ้ายของไอ้นี่
นี่
<laughs> ไปทุกคนสำหรับคลิปนี้เราต้องเดินทางกลับแล้วตอนนี้เราอิ่มมากเรามีแรงแล้วเว้ย
3 กิโล
3 กิโลไป
อยากไปเลยพี่ก๊อต
ทำไมอ่ะ
มันเหนื่อยนอนนี่ได้ไหม
เอาแล้วแต่ฉันกับไก่ปื้อ2 คนก็ได้ปะไม่เอามาละ